สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับวันนี้จะมารายงานผลศึกวันใหญ่ ONE Fight Night ครั้งที่ ยี่สิบเก้า เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับคลิปวันนี้ก็จะขอพูดแบบกระชับนะพูดแบบภาพรวมการชกของนักมวย ก็พูดเฉพาะคู่ที่มีคนไทยแล้วก็คู่อื่นๆที่น่าสนใจเท่านั้นนะ มวยไทยแบนตัมเวทซอลินอูเจอกับดิมิทรีคอฟตุน ประกาศชื่อออกมาทีนี่เสียงดังกระหึ่มสนามนะครับสำหรับซอลินอูแต่ทว่าน้ำหนักเกิน สองจุดสองห้า ปอนด์ทำให้ต้องชกกันในพิกัด catchweight นะฮะแล้วก็โบนัสของซอลินอูนั้นก็อดแน่นอนเกมการชกที่แอดมินบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ครับว่าซอลินอูเนี่ยน่าจะได้ลุ้นที่สุดสำหรับชัยชนะในวันใหญ่เพราะว่าไฟที่ผ่านมาเนี่ยเจอทั้งนาบิลเสกสรรเนี่ยก็เป็นรองนะครับไฟนี้เจอคอฟตุนที่โดนน็อกมาแล้วนะโดยนนทชัยคอฟตุนก็ไม่ใช่อภิมหาหินอะไรนะครับก็ล่วงได้อยู่ที่ซอลินอูเลยนะครับว่าจะทำได้ไหมอึดถึกทนแล้วขอโป้งเดียวหลับนะครับแต่ก็คงราวๆนี้แหละถ้าเกิดจะทำได้นะเพราะแอดมินก็มองไปแล้วนะครับว่าด้วยความเป็นมวยเนี่ยยังไงก็ต้องดิมิทรีคอฟตุนเท่านั้นนะครับส่วนซอลินอูนั้นทรงมวยอาจจะไม่ไหวหรอกแต่หัวใจเนี่ยอันเนี้ยที่สุดนะฮะ ก่อนชกนี่ก็ตบแขนตามสไตล์มวยเล็ดเว่ยนะ ตึงตึงมีเรื่องแล้ว ตลอดการชกสามยกก็เป็นคอฟตุนชกเตะทำคะแนนตุนไปเรื่อยซอลินอูทนทรหดแล้วก็ลงทุนสูงนะครับเจ็บตัวสูงเลยนะครับกว่าจะเข้าไปยิงหมัดเข้าได้แต่ละทีเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่มียกสองยกสามที่ผมดูแล้วมีจังหวะกดดันเดินบี้คอฟตุนเข้ามุมแต่ว่าจังหวะหมัดที่ออกมาของซอลินอูก็ตามสไตล์ของเขาอะฮะคือมันไม่ได้ส่งเต็มแรงจริงๆจังๆนะครับมันไม่มีเลยอ่ะแล้วก็มีแต่หมัดที่ปั๊มต่อยซะส่วนใหญ่ด้วยกลายเป็นจังหวะสำคัญสำคัญที่คอฟตุนนั้นทำได้จะแจ้งนะฮะแล้วก็ซอลินอูนี่ก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นมวยคนเขามองว่าไม่มีตำราเนี่ยก็มองแบบนั้นได้เลยแหละแต่ถ้าเกิดมองในมุมมองที่ว่าเอาใจช่วยฮีโร่เพื่อนบ้านเรานะครับที่หัวจิตหัวใจดีชกแต่ละครั้งนี่ก็ลงทุนเจ็บตัวสูงและถ้าเกิดจะมีหมัดไร้ตำราที่น็อกขึ้นมาเนี่ยก็สุดสะใจแฟนมวยเมียนมาเลยนะครับแฟนมวยชาวเมียนมานี่ก็กลายเป็นลูกค้าสำคัญของศึกวันที่ตีตั๋วเข้ามาชมเข้ามาเชียร์นักชกประเทศตนเองนะครับก็เยอะด้วยนะมองในมุมนี้ก็น่าเชียร์ซอลินอูแหละน่าจะมีหมัดพระเจ้าน็อกให้กับซอลินอูได้รับเงินล้านไป ก็เอาไปพลิกชีวิตตัวเองได้นะครับแต่ว่าไฟเนี่ยน้ำหนักตัวไม่ผ่านด้วยแหละแล้วก็ชกก็สู้ไม่ได้ด้วยอีกก็แพ้คะแนนไปนะฮะก็ศึกวันจะจับให้เจอกับใครเป็นไฟต่อไปให้แบบสมน้ำสมเนื้อกับซอลินอูก็มาวัดใจกันนะครับว่าศึกวันนั้นจะหาใครมาเจอ มวยไทยเฟเธอร์เวทนนทชัยจิตเมืองนนท์เจอกับอาเรียนเอสพาซ่าจากอเมริกานะครับเอสพาซ่าเนี่ยเป็นมวยแทนลาบานะฮะเอสพาซ่านี่สวิงหมัดซ้ายขวาได้ลุ้นมากๆนะครับเป็นมวยแทนประเภทที่ว่ารอโอกาสมาเยือนและพลิกชีวิตนนทชัยก็รอจังหวะเตะสัตว์แข้งเข้าลำตัวนะครับแล้วก็มีหมัดตอบโต้แต่ดูไปดูมากลายเป็นหมัดของเอสพาซ่าเนี่ยจะเอานนทชัยหล่นได้นะแล้วก็ตัวเอสพาซ่านี่ก็ให้สัมภาษณ์สื่อนะครับว่าศึกวันติดต่อมารู้ล่วงหน้าแค่ไม่กี่วันเองอะถ้าเกิดสมมติไฟนี้นี่เขาฟิตกว่านี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันก็ยกสามก็ดูเหนื่อยๆไปทั้งคู่นะครับแต่ว่านนทชัยนั้นเหนื่อยกว่าเตะแบบเริ่ม slow นะครับแล้วก็กลายเป็นเอสพาซ่าเนี่ยเป็นฝ่ายเดินยิงหมัดนะฮะนนทชัยก็ดูกล้าๆกลัวๆละ ครบสามยกก็มั่นใจกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าผลการตัดสินก็คือนนทชัยเอาชนะคะแนนไปเอกฉันท์ มวยไทยแบนตัมเวทแลมโบ้เล็กชออาจารย์บุญเจอกับพาแฮมกิลติจากอิหร่านหกไฟไม่แพ้ใครแล้วก็ขึ้นศึกวันใหญ่มาแบบดุดันแต่ว่าแพ้ตาช่างสองครั้งซ้อนนะครับสำหรับพาแฮมครั้งนี้ก็เกินมา สองจุดสองห้า ปอนด์นะครับทำให้ตกลงชกกันพิกัดแคทเวท แรมโบ้เล็กเนี่ยร่างกายมาดีเลยนะครับแขนกับหัวไหล่เนี่ยกล้ามเนื้อนี่เปรี้ยๆเลยเต่งตึงขาวจั๊วพร้อมตั้งแต่ไฟที่แล้วแล้วแหละแล้วก็ไฟนี้ก็เกือบที่จะทำให้ไม่ได้ชกอีกแล้วนะครับพาแฮมเอาอีกแล้วแต่ก็เกินไม่มากนะครับก็ตกลงชกกันได้ก่อนชกเนี่ยเท่าที่ซาวเสียงส่วนใหญ่ของแฟนมวยในโซเชียลเนี่ยมองว่าพาแฮมกิรติน่าจะเหนือกว่าเยอะแต่แลมโบ้เล็กเนี่ยกลายเป็นแลมโบ้ใหญ่ซิลเวสเตอร์สตาโลนในไฟนี้นะครับโชว์ฟอร์มช็อกคนไทยและก็คนต่างชาติไปเลย ต้นยกหนึ่งเนี่ยพาแฮมก็เดินลุกไล่นะครับเดิมบีบกระชับพื้นที่มีหวาดเสียวแทนแลมโบ้เล็ก แต่เราก็มีถีบที่หนักแน่นนะครับไอ้ลูกถีบนี่ดีตั้งแต่ไฟก่อนหน้านี้มาละ พาแฮมต่อยจนเพลินนะครับมาต่อยซิกแพคของแลมโบ้เล็กก็คิดว่าจะเคี้ยวง่ายๆ ก็เจอสวนขวาเข้าไปนี่ถึงกับย่อเข่านับแปดไปเลยชกกันต่อเนี่ยพาแฮมเดินต่อไม่เกรงกลัวนะครับแลมโบ้เล็กก็ต้องตั้งสติดีๆมีการ์ดแน่นๆแล้วก็มายิงขวาจิ้มจึกพาเข้าไปอีกทีนึงพาแฮมร่วมเป็นครั้งที่สองเป็นนับแปดครั้งที่สอง พอชกต่อนี่ก็หมดยกพอดีนะครับยกสองพาแฮมลุยแบบไม่มีอะไรจะเสียนะครับเดินมาโดนศอกโดนก้านคอจากนั้นก็โดนหมัดตุ๊บตับตุ๊บตับร่วงไปอีกครั้งหนึ่งเป็นนับแปดครั้งที่หนึ่งของยกที่สอง สภาพตอนนี้นี่ก็แตกเลือดทะลักแล้วนะครับพอชกต่อไปเนี่ยแลมโบ้เล็กยิงขวาตรงตูมเดียวนะครับส่งพายแฮมลงไปนอนอีกทีก็เป็นอันยุติการชกไปนะครับน็อกไปแบบสุดสะใจเจ้าตัว ซึ่งผมดูการออกหมัดของแรมโบ้เล็กวันนี้นะครับมันเหมือนกับว่าเขามีพลังหมัดแล้วก็มีความกล้าต่อยแบบไฟที่ติดตาเรามากนะครับก็คือไฟที่น็อกจางเฉิงหลงจนตัวเองได้รับสัญญาขึ้นวันใหญ่เป็นการชกครั้งที่สองอ่ะ แล้วก็น็อกจบสวยแบบนี้นะครับผมเชื่อได้เลยนะครับคนที่ดูอยู่เนี่ยคิดเหมือนกันแน่ๆว่าแรมโบ้เล็กเนี่ยจะต้องโดนล่ามแฟรงค์พูดแบบน้ำลายกระเซ็นคำว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทเนี่ยอัดใส่หน้าเต็มๆแน่นอน แล้วก็เป็นจริงนะครับหลังจากที่มิตรชิวสันมันชิวหาหลอกถามนู่นนี่นั่นให้ตอบอยู่ได้ แฟนมวยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามิตรคนนี้เนี่ยเป็นมิตรชิวสันไม่ใช่มิจฉาชีพแน่นอนเพราะว่าถ้าเกิดประกาศแล้วเนี่ยต้องแจกจริงบอสชาตรีให้โบนัส ห้าหมื่น เหรียญหรือว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทจนได้นะครับแรมโบ้เล็กก็ได้ไปเรียบร้อยไฟต์ต่อไปเนี่ยกำลังใจมาเพียบมาเต็มแน่นอนไม่รู้ว่าจะไปเจอกับดิมิทรีคอปตุนหรือว่าจะไปเจอพวกอันดับ ranking หรือเปล่า คู่เอกป้องกันแชมป์มวยไทยหญิงอะตอมเวทอาริเซียเฮเลนลอริเกรสเจอกับมารีแม็กมานามอน ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับสตีฟแม็กมานามานหรือเปล่านะครับมารีคนที่รายล้อมเธอนี่ก็ทีมงานของแฮกเกอร์ตี้ทั้งนั้นคู่นี้ยกหนึ่งยกสองยังไม่เท่าไหร่นะครับพอยกสามเนี่ยอลิเซียยิงหมัดแน่นๆหนักๆใส่ใบหน้าแล้วก็ลำตัวมาลีนะครับจนมาลีเนี่ยบอบช้ำแบบชัดเจนมากๆอ่ะ แล้วมาโดนเหนียวของสูงเตะหน้าไปเพี้ยนึง จากนั้นนี่หมัดมาเพียบเป็นเคนชิโร่หมัดเทพเจ้าดาวเหนือนะครับอาริเซียเฮเลนลอดริเกสเนี่ยต่อยดีมากๆเลย ถีบมาก็ดึงมาต่อยอีกจนมารีร่วงเป็นนับแปด ยกนี้ก็เอาตัวรอดไปได้นะครับในเวลาที่เหลือยกสามนี่เห็นแล้วก็คือขาดแล้วว่ามันสู้แทบไม่ได้แล้วว่า ยกสี่อาริเซียก็ประเคนหมัดไปอีกเยอะๆเลยนะครับแล้วก็มารีนี่เจ็บจนบอบช้ำนะครับหน้าผากก็บวมปูดตาก็ฟกช้ำเมื่อหมดยกสี่นะครับทีมแพทย์มาดูแล้วเนี่ยก็มาให้ชกต่อแล้วล่ะเพราะว่ามารีเธอเจ็บหนักมากๆเป็นอันตราย สรุปก็คืออาริเซียเฮเลนลอดริเกสเนี่ยเอาชนะ ที เค โอ ยกสี่ป้องกันแชมป์มวยไทยเส้นนี้เอาไว้ได้พร้อมกับรับโบนัส ห้าหมื่น เหรียญ หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทไปด้วย แล้ววันใหญ่ครั้งนี้นะครับก็มีเหตุการณ์พลาดของผู้ชนะที่ตีลังกาลงมานะครับนั่นก็คือบันหมาของจีนชกกติกา เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็ชนะนะครับปรากฏว่าจะไปฉลองชัยชนะขึ้นไปยืนบนมุมและจะตีลังกากับหลัง somersault ลงมายืนที่พื้น ปรากฏว่าอัวเปงทาเคลุเซิงเจิ้ง ขาเหยียบไม่ดีนะครับพลาดหล่นลงมาเกือบจะคอหักเอานะครับก็กลายเป็นไหล่กระแทกพื้นเสียฟอร์มไปเลย ไอ้ประเภทพวกตีลังกากับหลังที่พื้นกับที่ตีลงมาจากมุมเวทีเนี่ยเห็นจนครบทุกแบบแล้วนะครับว่ามีพลาดอย่าไปทำมากนะครับมันเท่ก็จริงนะครับแต่ว่ามันมีอันตรายแฝงอยู่นะครับไม่อยากจะให้เป็นกฎอะไรที่แบบศึกวันเขาออกกฎเข้มมาว่าห้ามทำอ่ะก็ทางที่ดีอย่าไปใช้ท่าประเภทพวกนี้เลยดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ